สิ่งที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องพืชนะคะ พืชน่ารู้นะคะ พืชมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และพืชมีหน้าที่อะไรบ้าง เราอยากรู้ไหมคะ พืชก็คล้ายคนนะคะ ต้องมีการ รับประทานอาหาร มีการดูดซึมอาหารนะคะ ไปเลี้ยงร่างกาย ไปเลี้ยงร่างกายของพืชเหมือนกัน เพื่อจะออกดอกออกผลให้เรานะคะ และส่วนประกอบของพืชมีอะไรบ้างไปเรียนพร้อมครูอุ้มเลยนะ ก็คือจะมี รากนะคะ ราก ลำต้น ใบ ดอก และสุดท้ายนะคะ คือผลของพืชนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าส่วนประกอบของพืชมีอะไรบ้าง และมีหน้าที่อะไรบ้าง แล้วผูกพันกับเราอย่างไรบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ
รากนะคะมีหน้าที่ยึดลำต้นและดูดสารอาหารค่ะ หน้าที่ของลำต้นนะคะ ใช้ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงอาหารค่ะ ส่วนของใบนะคะทำหน้าที่สร้างอาหารค่ะ ดอกนะคะมีหน้าที่สืบพันธุ์และล่อแมลงค่ะ ท้ายนะคะคือผลใช้สืบพันธุ์ขยายพันธุ์ค่ะ ประโยชน์ของต้นไม้นะคะก็มีดังนี้ค่ะ คือเป็นอาหารเป็นเครื่องนุ่งห่มนะคะ สร้างที่อยู่อาศัยได้และใช้หายใจค่ะ โทษของต้นไม้นะคะ ใบร่วงค่ะ แล้วก็เป็นที่อยู่ของสัตว์ร้ายนะคะ บางชนิดก็มีพิษค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ ให้สำรวจต้นไม้และวาดภาพระบายสีลงไปเลย